ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮาวันนี้หมากับลูกพี่พี่ร็อคจะเข้าไปในเกมที่เราจะต้องใช้สายตาอันเฉียบแหลมและแหลมคมในการจับผิดภาพเฮ้ย husky เป็นหมาที่สัญชาตญาณของเราเนี่ยเฉียบคมเป็นจำนวนมากเราจะต้องหาจุดผิดเจอได้อย่างแน่นอนเกมนี้เราจะต้องพิชิตได้แน่นอนไปดูกันเลย เฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยลูกกระจอก husky
ลูกพี่วันนี้ถึงเวลาที่เราจะได้ใช้ความสามารถที่เราสั่งสมมาอย่างเนิ่นนานแล้ว
ใช่แล้ว husky วันนี้เราจะต้องมาใช้จิตวิญญาณแห่งนักสืบในการสังเกตการ logo ต่างๆ
มันไม่ได้มีแค่ logo ด้วยนะพี่ร็อคเห็นเขาว่ากันว่าหลังๆมันยากมาก
จะยากแค่ไหนฉันกับแกก็ต้องหาเจอแน่นอนอยู่แล้ว husky ไม่ครณาลูกตาเราหรอก
นี่เลยด่านแรกโอ้โหยากตรงไหนอะ
โอ้นี่มัน logo Roblox ท่ามกลางต๊อกตอกนี่ว่า
ว้าวพี่ร็อคคลิกก็เหมือนกับ husky คลิกนี่นะ
มันเปิดแล้วปิดเร็วมากเลย husky ก็ต้องรีบเข้ามา
ลูกพี่เราลืมบอกคนดูว่าเกมนี้คือเกมจับผิดภาพนะทุกคนมาเล่นไปพร้อมๆกับ husky ดีกว่าเนี่ยเดี๋ยว husky จะใช้เป็นมุมมองแบบนี้เลยทุกคนจะได้เล่นด้วยกันได้ว้าวลูกพี่อันนี้ใครหาไม่เจอต้องไปตัดแว่นนะ
โอ้โหเลียอยู่ท่ามกลางแมคโดนัลด์
เฮ้ยอันนี้ก็ easy Netflix ท่ามกลาง YouTube
เจ๊เกยอากดเลย
ว้าวอันนี้ถ้าไม่เห็นก็ต้องตัดแว่นเหมือนกันนะ
นี่เลยเจ๊เกิกเจ๊เกย
ส่วนอันนี้มี PlayStation อยู่ตรงกลางระหว่าง Apple
นี่ฉันให้เกียรติแกเป็นคนกดเจ๊สวัสดีครับ
เจ๊คือใคร
<laughs> เจ๊ปิดประตูใส่หน้าเราว่ะต่อไปอะไรสิเบอร์เกอร์คิงที่มี Toy Story อยู่บนซ้าย
เฮ้ย easy เห็นง่ายจะตายไป
มันไม่มี
เอาพี่ร็อคไปไหน
ไอ้บักโง่ปิดประตูใส่หน้าฉันอีกอะ
ว้าวส่วนอันนี้เป็นดง logo เขียว
ไอ้นี่ไง Spotify ไงฮัสเก้
เฮ้ยอันนี้คือ Xbox ไม่เข้าพวก
Xbox อะไรมันรูปเห็ดที่โดนผ่าไม่ใช่เหรอ
เห็ดที่นาพี่
เฮ้ย
ว้าวส่วนนี้มีแต่เป๊ปซี่เป๊ปซี่เอานี่ไงมีจุดผิดพลาดมานี่มันโดมิโนพิซซ่านี่นะ
อุ๊ยรู้ได้ไงนี่ husky
เฮ้ยหมาเห็นพี่ร็อคแอบสั่งมากินบ่อยๆ
เฮ้ย อย่าบอกเขาได้ husky เขารู้หมด
ว้าวส่วนที่มัน logo ที่พี่ร็อคชอบนี่นะ
อะไรวะ
อาดิดูด
สุดยอด <laughs> อาดิดาสเว้ย
เฮ้ยนี่ไงจุดผิดพลาด easy ลูกกูพี่เดี๋ยวก่อนมันมีจุดผิดสองอันน่ะ
ใช่เหรอ
เนี่ยมีแมคโดนัลล์ตีลังกาตรงนี้ด้วย
อุ๊ยจริงด้วย husky หรือว่าอันใดอันหนึ่งก็พอ
เอาอันนี้สงสัยคนทำเกมนำผิดจริงพี่เหรอ
<laughs> งั้นอันนี้ละกัน husky อินสตาแกรมปลอม
ว้าวส่วนอันนี้ก็อเมซอนที่ไม่เข้าพวกส่วนอันนี้เป็น logo นิเวียแต่มีซาฟารีโผล่มาตรงนี้ได้ไง
นี่ไปต่อรัวๆแบบไม่ต้องกลัวช้า
ไปไม่ทันพี่ลูกกูพี่สายตาเรามันแหลมคมเกินไปหรือเปล่ามันดู easy ไปหมดเลยอะ
ฮันแน่นอน husky แล้วนี่ logo อะไรแกรู้เปล่า
บิตคอยน์หรือเปล่า
เอ้ยไอ้บิตคอยใช่ไอ้รูปหุ่นยนต์นี่แกรู้เปล่า
อะไรอ่ะ
Reddit ไงล่ะ husky ว้าแค่นี้ก็ไม่รู้ไปโรงเรียนบ้างนะ
เฮ้ยเล่นเด็ดกินไม่ได้หมาไม่สนใจ เฮ้ยอันนี้เริ่มยากแล้วพี่ร็อคมัน logo เหมือนกันแค่ผิดสีนี่ไง
เดี๋ยวหมามันตาบอดสีไหมเหรอ
มาเก่ง
โอเค
ว้าวอินสตาแกรมเต็มไปหมด
อันล่างซ้าย husky อันล่างซ้ายไม่เหมือนเพื่อน
นี่ไงอินสตาแกรมแหว่งพี่ร็อคว้าวส่วนนี้ก็มีแต่ logo ติ๊กตวกแล้วก็ติ๊กตวกแล้วก็ติ๊กตวก
ติ๊กตวกแต่มีตัวหนึ่งเป็นตัวติ๊กฝวก husky
นี่มันเฟฟฟวกว้าวเริ่มยากแล้วพี่ร็อคมีแต่เบอร์เกอร์คิงเต็มไปหมด
ก็งั้นแหละ husky มันจะยากตรงไหนเลยนี่อันนี้ต่างหากที่ไม่มีสีน้ำเงิน
ส่วนอันนี้เป็น logo แบทแมนนี่ไงค้างคาวเหี่ยวตัวเล็กกว่าเพื่อนอยู่เนี่ยหนึ่งอัน
โอ้เรียกไม่ให้เกียรติค้างคาวเลย
ส่วนนี้ logo แอปเปิล
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่แอปเปิล husky ล่างขวามันเป็นลูกแพร
เฮ้ยลูกแพ้ไม่เกี่ยว
ลูกชมพู่
เฮ้ยอันนี้ easy ใน YouTube logo เก่าไงว้าวส่วนอันนี้เป็นดงหัวใจพี่เหรอ
เฮ้ยแป๊บนึง husky เดินไปนี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแกดูเดี๋ยวมีกี่แผ่นกว่าจะสุดนู่นนะ
มันมี100 แผ่นไงดูข้างล่างก็ได้แต่แบบว่ามันบั๊กอะเรามองไม่เห็นว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
เฮ้ย
ว้าวนี่มันปั๊มเชล
Expensive Petroleum Husky
อันเนี้ยผิดสีสีเพี้ยนอะส่วนนี่ก็เลแต่นี่ไม่ใช่นี่มันลิปตันอะ
ว้าว
ว้าวคุกกี้ของโปรดพี่ร็อคเต็มไปหมด
อันนี้ไม่เหมือนเพื่อนอยู่ดีๆก็ปูดออกมา
เฮ้ยอันนี้ easy ถ้วยบิงซูมันสีไม่เหมือนชาวบ้านว้าว Google พี่ร็อค
Google ตีลังกาอันนี้แหละ husky โอ้ยง่าย easy นี่ไงก็ฟิกฝวกอีกแล้ว
ส่วนนี้เป็นต้นคริสต์มาสไอ้อันเนี้ยไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา
มันเริ่มเป็นอีโมจิแล้ว husky
ว้าวลูกพี่นี่มันแก๊งดิสคอร์ด
แน่ husky มีอันนึงเสาอากาศหันไปทางอื่น
นี่แหละอันเนี้ยไม่เข้าพวกเฮ้ยอันเนี้ยหน้าตาไม่เหมือนเพื่อนชัดเจน
อันนี้สีเข้มกว่าเขาเลย
ว้าวดงฟักทองหน้าผีที่หน้าเหมือนพี่เหรอ
ไอ้บ้าก็
เฮ้ยนี่ไงอันเนี้ยไม่เหมือนเพื่อนว้าวแล้วนี่ก็เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเต็มไปหมดเลย
อุ๊ยมีปัญหานิดหน่อยอันนี้เริ่มติดว่ะ
เฮ้ยมาเจอแล้วพี่เรายังไม่เจออีกเหรอ
นี่ไงตัว R นี่หว่า husky น้อยมาหลอกกันได้
ว้าว logo พูม่าที่จริงๆแล้วมันจะต้องเป็นเสือไม่ใช่เหรอพี่เหรอ
ใช่ไงปูม้า
และไอ้นั่นมันใช่เสือที่ไหน
<laughs> เออว่ามันเป็นแมวดิว่ะ
นั่นมันแมวติงตองที่วันๆเอาแต่เลียส้นตีนตัวเอง
และแกไม่เลียล่ะ husky มันก็เลียเหมือนแกนั่นแหละ
เฮ้ยเอาไปบอกเขาเลยว้าวส่วนที่อีโมจิ evil พี่เหรอ
เป็นอีวิวหน้ายิ้มแต่มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันไม่ยิ้ม
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
ไอ้ husky ทำไมรู้เยอะจังวะ
มาเก่ง
แอบเข้ามาซ้อมเล่นก่อนนะเปล่าวะ
เฮ้ยสายตาของ husky เนี่ยมันยังกระเยียวแหลมคม
ใช่หรือเปล่า
ว้าวส่วนอันนี้ก็เป็นกำแพงที่มีแต่มะเขือเทศ
อุ๊ยมีลูกหนึ่งตาแดง husky
เฮ้ยนี่ไงแมงหวี่เข้าตา ว้าวส่วนอันนี้มันสัญลักษณ์โครมนี่นะ
อุ๊ย
โครมครามพี่เหรอ
โครมครามอันนี้หน้าตาไม่เหมือนเพื่อนเลยอะ
เฮ้ยสีผิดสีเพี้ยน
Very easy ยากกว่านี้มีไหม
นี่อะไรน้องแครอทเต็มไปหมดแล้วนี่ก็แครอทเอเลี่ยนมีตาเดียวพี่เหรอ
โอ้จริงด้วยโอ้อันนี้แกเห็นก่อนฉันว่ะ
ไหวพี่ร็อคสู้ husky ไม่ได้ ส่วนนี้เป็นรูปพี่ร็อคเต็มไปหมดเลย
มันเหมือนฉันตรงไหน
เหมือนทุกตรง
เหมือนตรงไหน
เฮ้ยนี่ไงตัวเนี้ยเหมือนพี่ร็อคสุดเลยติงต้องตีลังกาไม่เข้าพวก
ให้บังก็ฝากไว้ก่อน
ว้าวคาวบอยเต็มไปหมด
เฮ้ยอันนี้ก็ easy
นี่ไงไม่เหมือนเพื่อนว้าวอันนี้น่ากินเป็นจำนวนมากพี่ร็อคกำแพงเบอร์เกอร์
เอาละสิอุ๊ยอันนี้มีความแอบยากนิดหน่อย
เฮ้ยด้วยสายตาแห่ง husky ทุกคนมาช่วยกันหาหน่อยเหรอ เฮ้ยมาเจอแล้วลูกกูพี่
อันนี้เปล่านี่ไงสีมันแอบเพี้ยนเพี้ยน
ว้าวต่อไปเป็นแพนด้าน้อยกอยใจ
ว้า
เฮ้ยมาเจอแล้วทุกตัวถือต้นไผ่หมดแต่ตัวเนี้ยมันแอ๊บแบ๊วอยู่ตัวเดียวพี่หรอก
อะไรมันจะรวดเร็วขนาดนั้นวะเนี่ย
หมาบอกแล้ว husky อย่างเราสายตาอย่างกันนกเหยี่ยวว้าวพี่ล็อกดงบอลลูนนี่มันอะไร
husky จะเริ่มเวียนหัวว่ะ
ลูกพี่มาตาลายเป็นจำนวนมาเฮ้ยมาเจอแล้วพี่หรอก
อันไหนวะ
มันมีตะกร้าของบอลลูนอันหนึ่งที่สีไม่เหมือนเพื่อน
ใช่เหรอ
ไหวพี่ล็อกแก่แล้วตาถั่ว
ไอ้บักโก้แก่ก็เลี้ยงแกโตได้แล้วกันเจอแล้วว่านี่ไงตะกร้าสีแดง
ว้าวเนี่ยอะไรอ่ะ
เฮลิคอปเตอร์
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์มันเนียนมากพี่หรอก
เฮ้ยเจอแล้วหน่อยไอ้ปลาฟ้า
ส่วนนี้เป็นต้นไม้โอ้โหอันนี้เป็นเมล็ดอยู่อันเดียว
เป็นเมล็ดเปื้อนขี้ด้วย
ว้าวลูกสนุกเบอร์8พี่ล็อกนี่ไงไม่เข้าพวก
อันนี้มันมีเงา
โดมิโนพิซซ่าเต็มไปหมด
อันนี้ก็กลับด้านอันนี้ very easy ยากกว่านี้มีไหมนี่
เอาพี่ชายคนนี้มาติดอยู่ด่านนี้โอ้โหถ้วยรางวัลเต็มไปหมดเลยพี่ล็อก
เราจะแจงก็ไหม husky แกว่า
เฮ้ยมาเจอแล้ว
อะไรมันจะเร็วจัง
นี่ไงพี่ล็อกมันไม่มีป้าย
โอ้ถ้วยนี้ไม่มีป้าย
ไปก่อนนะพี่ชายเอาพี่ชายเนียนมากับเราด้วย
พี่ชายบอกไปด้วย
นี่อะไรอะนิ้วจิ้มลง
พี่ชายก็บังอะ husky ให้เขาไปก่อนไหม
พี่ชายเขาน่าจะหาไม่เจอแล้วพี่ล็อกเนี่ยเขากระโดดขอความช่วยเหลือแล้วเนี่ย
แต่ฉันเจอแล้วว่ะหวาย
ว้าวแล้วนี่ลูกหนามอะไร
เนตรวงแหวน husky อันนี้เลยอันนี้ไม่เหมือนเพื่อนอันนี้ไม่มีเงา
อันนี้หน้าอกแตกพี่เหรอนี่เลยและนี่อะไรโหเหงื่อตกทุกตัวนี่ไงตัวนี้ลืมตา
husky จะมีคำถามอะ
ถามว่าอะไรอ่ะ
เมื่อไหร่จะถึงเส้นชัย
นี่ไงพี่เราข้างล่างมันขึ้นมาแล้วเราอยู่อันที่60อ่ะ
โอ้โหกว่าจะภาพจะขึ้น husky เกือบหลับแต่กลับมาได้
เฮ้ยอันนี้ก็เนียนอันนี้ไม่ใช่ logo แวน
อันนี้อะไรไม่รู้ฟีโบ
ว้าวไข่ดาวมาเห็นแล้วหิวข้าวเลยพี่
เออจริงด้วยทอดเกรียมๆนะโอ้โหตรงกลางไม่สุกโอ้โหสุดยอดอยากกินมาก
เฮ้ยอันนี้มันไข่แฝดพี่ลองดู
ไหนวะ
นี่ไง
จริงด้วยหน่อยแน่
ส่วนนี่มันเทสลู
logo เทสลูที่เหมือนจมูกแมว
เฮ้ยนี่ไงนี่ไม่มีขีดว้าว husky สายตาเฉียบแหลมเป็นจำนวนมาตัวนี้มันทำหน้าทำตาอะไร
นี่มีตัวนี้มองบนอยู่ตัวเดียว husky
มองบนเหมือนพี่เหรอ
เหมือนแกนั่นแหละ
เฮ้ยอันนี้ไม่มีนิ้วโป้งพี่ลองนิ้วด้วน
อันนี้กำปั้นไม่มีนิ้ว
ว้าวกล่องน้ำผลไม้หน้าตาเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
husky ตาเริ่มลายว่ะ
เฮ้ยลูกพี่มาเจอแล้ว
ใช่อ่ะ
เนี่ยอันนี้มันไม่ใช่น้ำแอปเปิ้ลมันน้ำส้มส่วนอันเนี้ยดอกกุหลาบอันนี้ไม่เหมือนชาวบ้านพี่หรอก
ดอกกุหลิบดอกทิวลิปหรือดอกกุหลาบวะเนี่ย
ดอกทิวลิป
อันนี้ไม่มีผม husky
อันไหนไม่มีผมไม่รู้เนียนไปด้วยแล้วกัน
<laughs>
เฮ้ยลูกพี่อันนี้หมาชำนาญมาก KFC หมากินทุกวันอันเนี้ยไม่ใช่หน้าผู้พันซะหน่อย
นี่ไงจริงด้วย husky เจอแล้ว
ว้าวพิงเกิลมันฝรั่งกรอบๆที่พี่ร็อคชอบ
แล้วแกไม่ชอบเหรอ
หมาก็ชอบแต่กินแล้วขนร่วงอ่ะพี่ร็อค
เกลือมันเยอะไง
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วมันไม่มีลูกตาพี่ร็อค
จริงด้วยนี่ไงหน่อยแน่
ว้าวหมาว่ามันเริ่มยากแล้ว
อันนี้มันเป่าไปทางขวาว้าว
อ๋อมันผิดด้านนี่ไงทุกคนมันไม่เข้าพวก
ไปอย่างรวดเร็ว
เฮ้ยแมวหัวร้อนน้ำตาไหลย้อยเนี่ยอะไรเฮ้ยนี่มีแมวเหงื่อตกอยู่ตัวเดียวพี่เหรอ
มันก็เหงื่อตกทุกตัว
มีแมวเหงื่อตกอยู่ตัวเดียวนี่ไงที่เหลือมันหัวล้อพี่เหรอ
ฉันไม่รู้ฉันเดินเข้ามาแล้ว
ส่วนนี่หน้าเยเกเป๋เป้
<laughs> หน้าเหมือนเอาเล็บเท้าไปเตะตู้
เฮ้ยนี่ไงตัวนี้หน้าบึ้งลืมตาอยู่คนเดียว
โอ้ใช่ฉันก็เห็นแล้วอันนี้ very easy เลยสตรอเบอรี่นี่เอง
ว้าวเจ๊ผู้หญิงผมทองคนนี้ไม่เหมือนเพื่อน
คนนี้คือคนไหนวะ
มันมีคนเดียวเนี่ยพี่ล็อกที่ผมมันไม่เหมือนเพื่อนผมสั้นๆน่ะ
เออคนนี้ผมสั้นคนอื่นผมยาว
ว้าวส่วนแผนที่เนี่ยอะไรแผนที่วันพีซหรือเปล่า
อันนี้ husky อันนี้ไม่มีทวีปแปซิฟิกอันบนโอ้อันนี้เป็นเห็ดกลับด้าน
เฮ้ย Xbox ตีลังกา easy
เฮ้ยโอ้โหตาลายมากกัน <laughs>
ว้าวมันหน้าตาเหมือนกันหมดเลยพี่ล็อก
แต่อันนี้เป็นแนวนอน husky ฉันเจอแล้วแน่
นี่ไงทุกคนมันคืออันนี้
โอ้โหเฟอร์รารี่100 คัน
เฮ้ยนี่ easy มากหน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านชัดเจนเฮ้ยเนี่ยตู้จดหมายไม่เหมือนชาวบ้านข้างบนเฮ้ย easy พี่ล็อกเราพิชิตได้แน่นอนเราใกล้จะจบแล้ว
อีกนิดเดียว husky
อีกนิดเดียวจะถึงเหรอ
อีกนิดเดียวตาจะบอดอยู่แล้ว <laughs> เพ่งทั้งเกมเลยเนี่ย
ลูกพี่อันนี้ยากมากเลย
ยากตรงไหนวะอุ๊ย
มันน่ากินทุกอันเลยพี่เหรอ
ดูไปน้ำลายไหลไปอุ๊ยอุ๊ย husky แกเจอยังวะ
ทุกอันก็เป็นเค้กที่มีสตรอเบอรี่นี่ไง
นี่ไง
มันไม่มีครีม
มันไม่มีชั้นๆโว้ย
มันไม่ตกปก
โอ้อันนี้ร้องปากหวอปากหวออยู่ตัวอันเดียว
อ๋อนี่ไงปากกว้างสุด
โอ้อันนี้อยู่ตรงกลางเลยมองห้าชะมัด
easy แมวยิ้มเห็นฟันตัวเดียว
husky อีกแค่นิดเดียวอีกนิดเดียว
และไออีโมจิตาโบเนี่ยอะไร
งานจะเข้ามันต้องมีอะไรที่เรามองข้ามไป husky ตืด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 
เฮ้ยนี่ไงลูกพี่มันเจอมันใส่แว่นอยู่ตัวเดียวเนี่ย
เนี่ยคือไหน
อันบนเนี่ย
โอ้จริงด้วยหน่อยแน่
ว้าว
นี่ไงตัวนี้มันเป็นผู้ชายนี่หว่า husky หน่อยแน่มันแอบแนบเนียน
ลูกพี่หมาเห็น finish อยู่ข้างหน้าอีกนิดเดียวเท่านั้น
อีก2ป้ายเท่านั้นจะแจ็คพอตแตกแล้ว
ลิงจ๋อตัวไหนคือตัวที่ไม่เข้าพวกทุกคนช่วยกันเร็วเข้า
อุ้ยป้ายนี้ก็ทาครีมเยอะนะเนี่ย husky
คืออะไร
เนียนไง
เออ
นี่ไงจ๋อไม่มีปากเฮ้ย
นี่ไงไม่มีปาก ว้าวเป็ดเต็มไปหมด
อันนี้ใครหาเจอก่อนเป็นลูกพี่แล้วกัน
โอ้โนมันจะต้องเป็นลูกสะพี่ให้ได้
ฮ่าฮ่าไม่ศักดิ์ศรีมันค้ำคอฉันไม่ยอมแพ้แกหรอก
เป็ดทุกตัวหันไปด้านเดียวกันหมดเลย
ตึกตึก
มีขาครบทุกตัวเปล่า
ไม่ต้องพูด husky จะใช้สมาธิโย
ลูกพี่เป็ดย่าง MK อร่อยนะ
โอ้พูดแล้วหิวอยากกินเป็ดทอดกระเทียม
เฮ้ยมันเจอแล้วพี่เหรอ
จริงเปล่า
นี่ไง
เอาแต่ฉันเดินเข้าก่อน <laughs> ย
พี่ร็อคขี้โกง
อันไหนวะฮัสกี้จะยังไม่เจอเลย
เนี่ยหมากำลังจะมาเฉลยพี่ร็อคกลับมาเร็วเข้า
อันไหนวะ
ตัวมันเป็นสีเขียวอยู่ตัวเดียวตัวที่เหลือมันเป็นสีน้ำตาล
โอ้ว้าวสุดยอดจริงๆลูกกระจอกฮัสกี้แต่ฉันถึงเส้นชัยก่อนฉันเป็นลูกพี่เหมือนเดิมนะ
เอ้ยไม่เกี่ยวหมาเป็นผู้ชนะวู้ฮู้
เอารางวัลก่อนรับรางวัล
นั่นแหละฮะทุกคนเกมจับผิดภาพที่ในที่สุดเราก็สามารถพิชิตได้หลังจากตาลายตาเขกันเป็นจำนวนหมาถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
It's me Mario
ทำไมลูกพี่กลายเป็นมาริโอแล้ว
Mario
จมูกโตเชียวโดนผึ้งต่อยเหรอ
ทุย